สิวีนลงช่องแบบนาโนไม่ยอมวันนี้ มาพี่เข้ามาบอกพี่มันสิเขาไม่เขา
บอกแล้วก็บอกควายคือเก่าไปเฮาพี่น้อง
บอกค่อย มันหย่อนแสงบอก
บ่มีดอกครับย้อนเสียงมีแต่ย้อนใส่หมอลำ
มันหย่อนแสง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่องนาโนลำเพลินโชว์ Official นะคะ
อ่า
ก็คือมื้อนี้
จังไง
อารมณ์เสียแห้งแบบว่าวีนหนักมากไม่ยอม <laughs> เพราะว่าอะไร มื้อนี้มานัดซ้อมรำ นัดซ้อมรำวันนี้ในกลุ่มก็ส่งมาบอกว่า ฉาก6ถึงฉาก9วันนี้รันฉาก6ถึงฉาก9เออถึงฉาก6ถึงฉาก 10นาโนอยู่ฉากเก่ามาเด้
เออ
มาถ่าออกฉาก มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็ลั่นไปลั่นไปลั่นไปก็ไปไล่สดน้ำปอการใช้ถ่าไปย่างอ้อมถ่าเวลาเพราะว่ารอขึ้นฉากนะเนาะ ไปนั่งอยู่เหมือนกับโอ๊ย ฮอดฉากได้แล้ว ยันมาบ่ทันปุ๊บ เขาลั่นฉาก8ฉาก8แล้วเตยลงแล้วปุ๊บกำลังสิขึ้นฉากย่างขึ้นไปแล้ว
ทาบ่นี่
เขาสั่งเลิก
<laughs> มาถามมาสั่นติ
เขาสั่งเลิกเอองงมาก
ว่าแม่นเขาฮู้จักว่าพี่นาโนสิขึ้นบ่เขาเลยสั่งยก
แม่นบ่ ยังไงสิขึ้นฉากเก่าไงจังสั่งเลิกบัดนี้
กำลังถือไมค์เห็นบ่กำลังถือไมค์กำลังสิร้อง
ถือไม้ย่างขึ้นไปแล้ว
เออ
เหตุการณ์ที่สองอีกหมิวบ่มา
เออ
หมิวไปญี่ปุ่น ฮอดเพลงหมิวปุ๊บ น้ำตาหล่นบนใบบัวหนองบัวแดง มักแฮงเป็นคนที่จัดให้หมิวเองเพลงนี้
เออ
คนยัดให้ยัดใส่สคริปต์ให้หมิวเพราะว่า เพลงนี้มัน วงอื่นเอาไปร้องแล้วเพราะมากแบบม่วนแฮงแม่น
มันม่วน แม่นมันม่วน
อันเช้าบ่ซื่นตื่นขึ้นมาบ่ล้างหน้าบ่หวีผมบ่แยงแว่นน่ะ ม่วนร้องเล่นน่ะร้องประจำเด้ วันนี้ดนตรีขึ้นแล้วมัน <coughs> โซโล่อยู่จำเนื้อบ่ได้
โจไม่ติ
จบ
<laughs>
กำลังสิได้เกิดเอ้า ดับจ่อย
คุม
ดับก่อนพอ
กำลังสิได้เกิดคุมกำเนิดเจ้าของ
จำเนื้อบ่ได้ พอเปิดเนื้อขึ้นได้บัดนี้ ดนตรีฮอดไส
หาหม้องเข้าบ่พ้อ
<laughs> เอ้า ดนตรีมันขึ้นฮอดไสวางสินะ ลองหมุนไปลองตำบ้าไปเจอจบเพลงอยู่ซื่อๆเสียดายว่าสันกำลังสิโอ้ย
<laughs>
ว่าสิมิวบ่อยู่ว่าสิขึ้นแทนมิวซะเด้ เมื่อวานน่ะร้องได้อยู่เมื่อวานนั่นเพลงอัน เมื่อวานกับเพลงมิวหน่อยคือกัน อันนางฮันในแม่นเนาะเพลงนี้ก็ยัดเขาคือกันเด้เพลงนี้ก็ยัดให้เขาคือกันอันสาวชุมแพตามแฟนไหม
อืม ร้องมาจั่งใดสาวสิไปตามแฟน
10 นิ้วกราบลงหน้าองค์พระธาตุคำแก่นนั้นไหม
หือ
คำมั่นสัญญาจะมาขอแต่งพี่ลืมหรือแกล้ง
อ๋อเออๆๆๆบ่ค่อยฟังเกินบ่ค่อยฟังเกิน
แน่พี่จ้า
รอให้น้องรักอืมๆวิวาอื
จะเข้าวิวา ทำไมพี่อย่ามาจากลาน้องไป
มๆๆๆต้องไป
ท่อนฮุกมันมาอย่างก่อน
สาวเมืองชุมแพพ่อแม่ไม่บอกอืมนั่นแม่นบ่ใช่ไหม
จากเมืองชุมแพพ่อแม่ไม่บอกกลัวไม่ให้ออกมาตามเหมือนเคยเพราะรักพี่มากจึงหนีมาเลยอยากได้ลูกเขยของท่านคืนไป
เออ เจ๊ะ
อย่างเงี้ย
ลืมแล้ว
จะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นถ้าหากว่าแม้นบุญได้แอบอิง
ขอนแก่น
ให้ได้พบพานกับแฟนตัวจริง สมหวังทุกสิ่งจะกลับเมืองชุมแพ
อื แพ้ พี่น้องว่ามันเป็นนางเอกหรือว่าเป็นหยังนี่
มาสิมาเป็นแอดมิน
มันเป็นแอดมินแต่ว่าตอนนี้ได้ขึ้นลำได้มีฮอดชุดพอกชุดเพชรได้เห็นข่าวว่าแม่นบ่
แม่ แม่เป็นนางเอกหน่อย
ป๊าด อันหลาสิบ่ได้ย้ายมาอยู่นำบ่หลาจะขึ้นลำแหม
มาอยู่พี่
เออ
เพิ่นตลกเพิ่นขาดตลกก็เลยสิขึ้น
เอา สิบ่ได้ย้ายมาอยู่วงอันสองบ่อยากขึ้นลำนำเพิ่นเดี๋ยวหาช่างตัดชุดก่อน
ขึ้นตลกนำพ่อคำมอดเป็นนี่เลาว่า เลาสอนเดะ
เออ
เลาสอนอั่น วิชาเล่นตลกแหม มื้อนั้นเลาบอกว่า เลาสอนเทคนิคมื้อนั้นก่อนสิขึ้นไปซ้อมเลาบอกว่าเราอย่าคิดว่าเราเป็นศิลปิน อย่าคิดว่าเราเป็นศิลปินคิดว่าเราเป็นคนมาดูหมอลำ
แบบ
เราสิ
เล่นจั่งใดให้มันหัวจั่งซี้แม่นบ่
บ่คิดว่ามื้อนี้เราเล่นบทหยังเราต้องดูว่าเราเล่นสวัสดีค่ะผู้ใดคือหล่อแท้
พี่แบงค์
แม่งหล่อติ
แบงค์ร้อย
อ้าวมันคือหน้าเปลี่ยนคักแท้
สีผมมั้ง
ทำจมูกแล้วก็หน้า มันได้เปลี่ยน
มาเข้าเรื่องเราต่อเข้าเรื่องเราต่อ
เออๆๆ
<laughs> ไปเห็นผู้ชายบ่ได้
เออเห็นบ่ได้แล้วทีนี้ เพิ่นเลยว่าอั่น มื้อนั้นเราเล่นบทหยังเราต้องดูว่าเราเล่นบทอะไร นี่เพิ่นก็เลยว่าคนนี้ก็หล่อเดะ อั่นเพิ่นเลยว่า เล่นเป็นผู้ชม
อืม
มาตามหายาย
อืม
มาตามหาแม่ใหญ่แม่ใหญ่ มาเบิ่งหมอลำแล้วแม่ใหญ่เสียจั่งซี้นะ อย่าคิดว่าเจ้าของเป็นศิลปินคิดว่าเจ้าของเป็น คนมาเบิ่งหมอลำแล้วตามหายายประมาณนี้นะ
อืม
เลาสอนดีเลาว่าไปถึงหน้างานจริงอะเราจะเล่นตามหน้างานแซวคนดูแซวคนผู้นี้ไปคือตลกมันบ่มีสคริปต์
ใช่มันเล่นมันมีสคริปต์อยู่แต่ว่ามันเล่น improvise ดูสถานการณ์หน้างานอย่างเงี้ยแต่ละวันแต่ละวัน
เออแม่นๆทำนองนั้น เราก็ไปเบิ่ง ในแอปดำๆนะว่าแบบ วงอื่นเขาเล่นยังไงเขามีเทคนิคในการเล่นยังไง
อืม
คือที่สังเกตตอนนี้ตลกเขาสวยนะ เขาแต่งสวยมันไม่ใช่แบบตลก
ใช่
เก่าเหมือนเดิม
อย่างเช่นหลายๆวงเนาะ
อะไรเขาจะแต่งตัวสวย แต่งตัวตลกนั่นแหละแต่ว่าแต่งให้มันสวยแหม
อืม
สวยแบบตลกสวยแบบมีสีสันมีแบบว่า แบบแต่งเต็มๆเลยอะสวยจริง
จัดเต็ม
เราก็แสดงว่าเราต้องเฮ็ดคักๆจั่งซี้เนาะ
แม่น แบบแต่งสวยแต่ว่าเอกคักๆจั่งซี้แหมเอกคัก
เออเอคักๆเออเอเกินนางเอก
ๆแม่นเอเกินนางเอก คนตาแบบเอายาวๆจั่งซี้
<laughs> เออ เอให้มันดูตลกไป แม่นค่ะ ตอนนี้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์กำลังเช็กชื่อแดนซ์เมื่อกี้น่ะซ้อมรำเรื่องเสร็จ
สรุปจบฉากไหนฉากแปด
เมื่อกี้จบฉาก8
<laughs> ก็เลย
เพราะว่ามันหมดเวลาก่อนก็ไม่ได้โทษเขาเพราะว่ามันหมดเวลาต้องซ้อมแดนเซอร์ต่อเพราะว่า
อ๋อหมดเวลาก่อน อืม
ซ้อมให้มันเป็นสเต็ป
เขาแบ่งเวลาซ้อมใช่ไหม
รันแดนเซอร์เสร็จแล้วก็ สองกี่ทุ่มนะ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
เขาก็จะมา run สคริปต์
แม่น
run สคริปต์โชว์
ลำซ้อมสุดซ้อมใส่สุด
เมื่อคืน เมื่อคืนได้ข่าวว่า run ฮอดเกือบตี 3
ตีไม่ตี 3เกือบตี 4เลยเพราะว่านี่โต้งน่ะอยู่ใช่
อ้าว ตี 3 เกือบตี 4 อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมอ๋อ
อยู่ฮอด พากันเก็บของเก็บหยังเลย
พอลงบ้านเนี่ยนาโนนรับบทนักแสดงเนาะ
แมน
สอบรับเรื่องเสร็จก็หนีไปเลยเพราะเดี๋ยวมันมีคอนเสิร์ตนะ
<laughs> เชิดเลย
เสิร์ตเลย <laughs> นี่ก็ผ่านไปนอนเพราะเหนื่อยมากเมื่อวานก็เลยกลับไปนอน แต่ที่นี่ก็จะนี่อาจจะอยู่ต่อเพราะว่า มีนัดกับพ่อกานต์ชัย
อื
นัดไลฟ์สดกับพ่อกานต์ชัยตอน2
ม
ทุ่ม
ว้าวว้าวว้าว
ตอนนี้กี่โมงแล้วหรือว่าจะกลับบ้านก่อนแล้วก็ สักทุ่มหนึ่งค่อยออกมาใหม่ดีไหมวะ
เล่นอยู่นี่แหละทุกคนเขาก็อยู่นี่กันหมด
ใช่ไหม
ไปนอนในรถก็ได้เล่นหัวก็ได้
อ๋อรถมันไม่มันนอนมาได้
<laughs> เออก็ได้ยินข่าวว่ารถสิหมดน้ำมันบ่มื้อนั้นบ่เบิ่งเกจน้ำมันเด้
เออ
ฮอดเฮียนบ่
ถอดพอดี
<laughs>
ขึ้นงานใดรถน้ำมันเบิดคันนั้นคือเป็นจั่งซั้นคนน่ะคือบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
หรือไปนอนเล่นอยู่ห้องก็ได้นะ
แม่นบ่
ห้องนี่อยู่ข้างล่างนี่
อยากไปชาร์จแบตอยู่
ระดับไปชาติก็ได้
เนาะ
นี่เลยพี่น้องบรรยากาศ
มีเครื่องสำอางไหมเพื่อนให้แต่งหน้าตอนเย็น
เครื่องสำอางเครื่องสำอางอยู่บนรถบัส
แต่งหน้าตลก อ๋อเหรอ
แต่ว่าเดินไปเอาก็ได้
เพื่อนให้แต่งหน้าตลกเพื่อแต่งสวย
เอาค่อยแบบ อืม เอ้ยอยากขึ้นตลกน้ำเด้
แต่เมียเฮียนไกลๆเนาะ
<coughs> อยากขึ้นตลกน้ำเด้
มาติล่ะ
พี่พีทมานี่เร็วมาให้สัมภาษณ์หน่อย แฟนนาโน
บ่แม่นแล้วสิด่าฉัน
<laughs>
<laughs> ฉันจะบอกให้ว่าแกเป็นคนมีความสามารถแกอยู่วงนั้นแหละถูกแล้ว
ใคร
เธอนั่นล่ะ
เอา
ไม่
ทำไม
ทำใช้ความสามารถตัวเองให้เกิดประโยชน์ถูกแล้ว
อยู่วงนี้ก็ได้ใช้นานเห็นว่าพี่น้องมาหอดกะกอดกันแล้ว เอาแล้ว นั่นทุยจับมือเขาคือเขากอด จับมือเขาสุกใส่
พญาพ่อพญากับแม่พญาบ่
พ่อพยักอะไรพยัก เขารักนาโน
เขาคู่กันค่ะ
ถ้าหนูกอดไม่ถึงนะ
พี่พีท
เว้ย
แฟนเขาสิหึง
ขอดบ่หง ไม่มีแฟนไม่มีแฟนหรอกเนาะหมายถึงแฟนพี่เขาเหรอ
แฟนเขาสิหึงเด
พี่เขาก็ไม่มี
แฟนพี่พีท
<laughs> พี่เขาก็ไม่มี
แฟนพี่พีทสิหึง
หรือว่ามีแล้ว
เป็นไงสัมภาษณ์พี่พีทหน่อย
มาอยู่ใหม่ๆไม่มีแฟนนะ
ครับ
ซ้อมเป็นยังไงบ้าง
กำลังเจ็บคอ
เจ็บคอ
ไปฉีดยาอยู่นี่
บังคับให้เตยเพลงนั้นเพลงนี้ด่าฉันแล้วในใจด่าแหละแต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่นาโน
เต้ย
<laughs> แต่ในใจ
สรุปได้เตยป่ะไปนี่
จะไปซ้อมเอาดอ
แต่ในใจเนี่ยอ๋ออย่าพี่เห็นกูร้องเลยนะ <laughs> ในใจเนี่ยด่าเลยเหรอ
วันที่11เรามีอะไรครับใครปันเนี่ยใครปันเนี่ยนี่เร็วๆสิจบคลิปแล้ว
ครับ
11เข้ากลุ่ม
11 นี่เหรอเข้ากลุ่มปิด
ปิด
129 บาท
129 บาท
งานอะไรครับ
ครับงานยังเกาะ
เปิด
คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล
เปิดวง
คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2นะครับพี่น้องครับ
เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับปีสอง
ให้รูปหน้าปกให้นะแม่เนี่ย
ฤดูกาลที่ 68 69นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ราคาบัตร129 บาทนะครับพี่น้องครับหรือผู้ใดสามารถมาหน้างานกันมาได้นะครับพี่น้องครับ
กำลัง ซ้อมกันยังหนักหน่วงครับ
แมนตี3ตี4ชั่วโมงเนาะเมื่อคืนนี้ก็อยู่น้ำกันนี่ เมื่อคืนก็อยู่น้ำกันกับพี่พีทนี่แหละพี่น้องฝากติดตาม
เพื่อน โชว์เพลงอย่างน้องแอมเขาได้โชว์ใหญ่นะปีนี้
ไว้บอกเลยว่า
ถึงจะมาใหม่แต่ว่าเขาก็ได้โชว์ใหญ่เพราะว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ
คนลุก
ขนลุก
แมนพี่น้องคนลุก
แต่ว่าเรื่องเตยเดี๋ยวต้องให้เขาไปปรับเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าเขา เป็นสายวัฒนธรรม
ยังไม่เคยได้
เขาเป็นสายวัฒนธรรมเขา
บ่ท่านเตยลิ้นพันกันบ่
แบบเตยแบบจังหวะรั่วๆจังหวะอย่างเขายังไม่
โอเคครับพี่น้องครับ
ลองแต่เพลงซ่าครับบ่เคยลองเพลงเร็ว
โอเค
แมน
ได้
ขอฝากเลยครับเป็นกำลังใจทีมงานสอนและน้ำเพลินโชว์ด้วยนะครับ11เจอกันครับพี่น้องครับบ๊ายบาย
ครับ